วันนี้เป็นนัดเตะของทีมบุรีรัมย์กับชลบุร
ใชี่ ชั้น4แล้ว ตื่นเต้นไหมคะ
ใจมันฮึกเหิมอ่ะ ใจมันอยากกรี๊ดแล้วอ่ะ
ถ้าเห็นห้องนะพี่เดีย พร้อมดูยัง
พร้อมแล้ว โอเค
เร็ว
โอเค พร้อมแล้ว
3 2 1
นี่คือจุดโทษใช่ปะโหยขนลุกอ่ะครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ดูจุดโทษ
เออเออ มากัน ลมแรงมากเลยนะคะวันนี้
จริงอากาศดีมาก
รับนะคะ
เสียบการ์ดก่อน
เตียงไหนคะ เลือกเลยค่ะ
เอาติ่งนี้แล้วกันจ้ะ
โอเคนี้เตียงของโมนะ
ได้เลย
เดี๋ยวโมเปิดหน้าต่างแบบ
โอ้ยเตียงสบายจัง
อุ้ย
โอ้ยอากาศดีนะเนี่ยแสงดีด้วย
คือแบบโชคดีมากที่วันนี้พี่เดียว่างแบบโมแบบตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากที่พี่เดียมาได้
จริง
เพราะว่าแบบโมได้มีโอกาสมาถ่ายแบบห้อง Dream Power Club ของรอบที่แล้ว ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกที่เขาเปิดใช้งานครั้งแรก
เนาะ
ต้องขอบคุณทาง Dunlopillo ค่ะที่แบบส่งการมาให้โม แล้วก็ให้โมชวนเพื่อนมาได้อีกหนึ่งคนค่ะโมก็แบบ
โอ้ยรู้สึกโชคดีอะที่เป็นคนนั้น
ดีใจมากที่พี่เดียมาได้
ตื่นเต้นนะ ปกติพี่ไม่เคยมาดูบอลที่แบบชิดขอบสนามเลย นี่คือเป็นครั้งแรกเลยนะ แล้วแถมเป็นการดูที่แบบไม่ธรรมดาอีกได้อยู่ในห้อง VIP แบบ Luxury มีเตียงได้นอนด้วย
อ่า
แต่ว่าตอนนี้มีเวลาอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยากไปดูรอบๆเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าพี่ไม่เคยมาที่นี่เลย นี่เป็นครั้งแรกของการมาบุรีรัมย์เหมือนเป็นอาณาจักรเลยอ่ะคือใหญ่มาก
อืม อืม
มีสนามฟุตบอล มีสนามแข่งรถ แล้วก็มีโรงแรม สามารถเดินไปดูบอลได้เลย คือมันใกล้มาก
ใช่แต่ว่าเราก็มีเวลาอยู่เราก็ออกไปเดินเล่นกันไหมคะ
ได้จ้ะ
อืม
ไปดูกันว่าที่นี่มีอะไรบ้างเนาะ
ไปเดี๋ยวโมนำแล้วนะ
ได้เลย วิวตรงนี้ดีมากอ่ะ เห็นหมดทุกจุดเลยค่ะ รู้สึกว่าเหมือนเรามาเที่ยวเนาะ มาพักผ่อน
ใช่ค่ะ ก็คือแบบจริงๆแล้วเรามาเพื่อแบบมาดูบอลเออแต่ว่าเนี่ยพอแบบเหมือนเวลายังไม่ถึงก็คือมาได้มาเดินเล่นรอบ
มุมนี้เป็นมุมที่ดีมากของการเช็คอินในการมาปราสาทหินพนมรุ้งจำลองนะคะ
ๆเป็นไงคะตอนนี้หิวหรือว่ารู้สึกอยากกินอะไรของทานเล่นไหมคะ
อยากกินลูกชิ้นอ่ะ ทีมงานใจดีมากเลยทุกคน จะพาไปกินลูกชิ้นด้วย อยู่นอกแพลนเรา เยี่ยม
เลี้ยงดีตั้งแต่เช้ายัน
เย็น
เออ
ไปค่ะ อร่อยมากค่ะ
ยังร้อนๆอยู่ด้วยเนาะคะกินแล้วมันแบบฟินมาก
จริง เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงบอกว่าเป็นลูกชิ้นยืนกิน เพราะว่าได้มาแล้วกินเลย ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามช้างอารีนานะคะ บรรยากาศคลึกครื้นมากๆเลยเนาะน้องโม
ใช่แล้วก็อากาศเย็นมากเลยค่ะตอนนี้
วันนี้เป็นนัดเตะของทีมบุรีรัมย์กับชลบุร
ใชี่
นี่ยังไม่ถึงเวลานัดเตะนะคะ แต่ว่าคนเยอะแน่นมากๆเลย เขามีร้านค้าที่ขาย
ของ บุรีรัมย์ขายเสื้อ่ผ้าของแบบแฟนบอลโดยเฉพาะด้วย
ใช
เราก็จะมีเสื้อกันหนาวเผื่อแฟนบอลดูบอลก็หนาวๆก็ลงมาซื้อได้
แต่ดูใส่สบายจัง มีหลายทรงเลยทุกคน มีแขนกุดด้วย แขนสั้นแขนยาวกางเกงทุกอย่างเลย
มีเป็นเชิ้ต โปโลด้วย
เราก็จะมีป้ายอย่างนี้นะคะ เขาจะเขียนว่า VIP Skybox ชั้น 4
นี่ชั้นสี่แล้วตื่นเต้นไหมคะ
ใจมันฮึกเหิมอ่ะ ใจมันอยากกรี๊ดแล้วอ่ะ
ถ้าเห็นห้องนะพี่เดีย ด้าน
Dunlopillo หูยถึงแล้วประตูเด่นกว่าทุกห้องเลยนะคะแค่นี้ก็รู้สึกว่าหรูหรามากๆเลย
ไม่เหมือนใคร
อยากเห็นข้างในแล้วว่าจะหรูแล้วก็ exclusive ขนาดไหนปะไปดูกัน
เปิดเลยครับ
แทนแทนแทน โห สวยมากทุกคน
เป็นยังไงคะลองนั่งดูก่อนไหมคะ
โห เอาจริงนะมันดูน่านอนมากเลยอะเตียงดูน่าสบายมากเลย
ใช่
ขอนั่งก่อนนะ
อ่ะลองเลย เป็นไงคะ
โอ้ย
นุ่มไหม
นุ่มฟิน
อ่า
แล้วมุมหลังม่านตรงนี้ต้องเป็นมุมที่ดูบอลที่ฟินที่สุดมากๆแน่ๆเลยใช่ไหมอยากเห็นแล้วเนี่ย
ถูกแล้วค่ะพร้อมดูยัง
พร้อมแล้ว
เปิดแล้วนะ
เฮ้ย
หนึ่ง
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะทำใจก่อน
ทำใจก่อนเร็ว
โอเคโอเคพร้อมแล้ว
สามสองหนึ่ง
โอ้ยชัดมากมุมดีมากแล้วแสงเคลียร์มาก
มุมดีไหม
เห็นทุกอย่างแบบชัดเหมือนอยู่ใกล้มากๆเลย
ใช่
แล้วตอนนี้นักบอลกำลังซ้อมเตะบอลกันอยู่ ขอเห็นเต็มๆหน่อยรูดให้หมด
อ่ะ
โอ้โห เฮ้ย เพิ่งเห็นพระอาทิตย์สวยมากมุมโน้นแต่แสงทุกอย่างมันเคลียร์มันชัดมากเลยอะ
เออใช่ใช่ ทุกอย่างมันลงตัว
เรายังสามารถเดินออกไปข้างนอกได้อีกมี terrace ของเราที่เป็นส่วนตัวด้วย
ใช่เป็นส่วนตัวของเราเลยที่นั่งตรงนี้
เหมือนนั่งได้ประมาณ10 กว่าที่เลย เฮ้ยออกไปดูกันไหม
อ่ะ ได้สิไปค่ะ
ข้างในว่าชัดแล้วอยากรู้ว่าข้างนอกจะเห็นชัดขนาดไหน อุ้ยประตูอัตโนมัติด้วยไฮโซมาก
นี่
ไปไปไป
พี่ว่าสกอร์เนี่ยจะได้เท่าไหร่
หุยทายากเหมือนกันนะแต่ว่าเดียว่านะ บุรีรัมย์ต่อเลย 2-0
โมให้4-0เลย
โอ้โห
เออ เป็นไงเพราะว่าเราแบบเรามาเชียร์บุรีรัมย์เราก็ต้องเชียร์หมดใจป่ะ
เออ ก็จริงเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าสกอร์ที่เราทาย2คนน่ะจะมีใครถูกหรือเปล่าค่ะทุกคนแต่ว่าแอบเห็นอาหารมาเสิร์ฟแล้วน่ากินมาก
เออ
ไปดูกันว่าเขาเสิร์ฟอะไรบ้างค่ะ อ๋อคืออาหารทุกอย่างมาจากโรงแรมอามาริเลยคือเหมือนเราได้กินข้าวระดับโรงแรมเลยนะคะเนี่ย่
ใช ก็คือโรงแรมที่เราเปลี่ยนจากเมื่อเช้าด้วยใช่ค่ะ
อุ้ย มีชีส มีแฮมต่างๆแล้วก็มีแบบแครกเกอร์ อุ้ยเสียงกรี๊ดเริ่มดังแล้วค่ะสงสัยบอลจะเริ่มละ
อืม ไปนั่งเล่นดีกว่าค่ะ
ใช่เดี๋ยวบอลจะเริ่มแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมดูบอลแบบนอนบนเตียงดีกว่าน่าจะสบายดีไปค่ะ
อ่า อืม นี่นะคะพี่เดียนาที่ที่มีเตียงไฟฟ้าที่แรกของโลกเลยค่ะ Dream Power Club นั่นเอง
เป็นที่แรกที่มีเตียงไว้สำหรับนอนดูบอล
ใช่ค่ะ
อ๋อเฮ้ยและนี่ก็เหมือนเป็นรีโมทปรับเตียงไฟฟ้าตัวนี้นะคะ
สามารถนวดได้ด้วยนะคะ
อ๋อใช่นี่ไงเห็นปุ่มแล้วค่ะว่าจะมี10นาที20นาที30นาทีลอง10ซิกดที่ตรงนี้ก่อนอุ๊ย
ใช่ อ่า
อุ๊ยมีความสั่นๆน่ะเจ๋งมากเลยอ่ะ
แล้วก็เพลินๆไปแล้วก็ดูบอลไปด้วยซึ่งตอนนี้เขาก็เตะกันอยู่นะคะ
ปรับระดับได้หลายแบบมากๆมีแบบแนวราบเลยแต่ถ้าแนวราบก็คือจะเป็นการนอนไปเลยก็จะไม่ค่อยเหมาะมาก
โมก็จะหลับไปเลยพี่เดียนาเพราะตอนนี้โมแบบกินอิ่มแล้วก็แบบตึงแล้วอ่ะหนัง
จริงเดี๋ยวลองปรับเตียงขึ้นอีกนิดนึง มันน่าจะเหมาะกับท่าดูบอลมากกว่าเนี่ยแค่กด
อ่าจริงด้วยพี่เดีย
ขึ้นค้างไว้แล้วก็ มันมีความสบายมันมีความ luxury
ใช่
ได้ความ
ค่ะ
private ด้วยเนาะ
ใช่
ขวาเหรอ โอเค 1-0 แล้วค่ะ คอมพลีทแล้ว นี่คือจุดโทษใช่ปะโหยขนลุกอะครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ดูจุดโทษ
เออเออ
เย้ 2-0 แล้ว สุดยอด 2-0ไม่ผิดทายถูกบุรีรัมย์ ไปดูหน้าสนามสีตอนนี้อยากไปถ่ายรูปแล้วทุกคน นี่รู้สึกว่า ได้หลายอารมณ์มากๆได้ทั้งความสนุกความตื่นเต้นความสบายได้เห็นถึงแบบพลังสามัคคีของชาวบุรีรัมย์ด้วยค่ะสุดยอดมากๆเลยวันนี้รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่จะต้องจดจำไปตลอดชีวิตแน่นอนกับการมาดูบอลแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามีโอกาสหน้าก็อยากจะมาดูบอลแบบสดๆอย่างนี้อีกเนาะ
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็น memory ที่แบบดีมากเลยค่ะ
ก็ต้องขอบคุณทาง Dunlopillo มากๆนะคะที่ให้โอกาสให้เกียรติเราสองคนเนาะได้มาลองใช้ห้อง VIP
ได้มาทดลอง ใช่แล้ว ค่ะ
Dream Power Club ครั้งแรกเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาลองนอนห้อง VIP แบบนี้นะคะห้อง Dream Power Club เหมือนเราเนี่ยก็อย่าลืมติดตาม Facebook Dunlopillo Thailand นะคะเดี๋ยวเขาจะมีกิจกรรมดีๆมากมายเลยเนาะอย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะคะรับรองว่าคุณอาจจะมีสิทธิ์มาใช้ห้อง VIP แบบนี้เหมือนพวกเราก็ได้นะคะห้ามพลาดกันนะคะกดติดตาม Facebook ไว้เลยค่ะ